สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับร้านร้านนึงครับที่จริงๆแล้วมีคุณูปการกับวงการสูทแล้วหรือเครื่องแต่งกายสุภาพบุรุษค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่า Pinky Tailor นะครับแต่วันนี้ครับตัวเขาเองครับพี่วินครับเริ่มเปิดร้านใหม่ครับมีชื่อว่า Portrait of P นะครับวันนี้เราจะมาดูดูกันครับว่าร้านสินค้าของอ่า Portrait of P เนี่ยมันจะแตกต่างจากร้าน Pinky Tailor ยังไงเนาะ Pinky Tailor อยู่นี่เนาะส่วนร้านประวีนอยู่ฝั่งนี้นะครับข้างบน ไปไปไปตามกัน ร้าน Portrait of P นะครับก็จะอยู่ชั้นสองนะครับของร้านพวีนนะครับตัวร้านของ Portrait of P นะครับก็จะแบ่งออกเป็น สาม โซนเนาะโซนที่ หนึ่ง เลยคือโซนนี้โซนนี้ก็จะเป็นแนวแบบพวก accessory ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มขัด cufflink นะครับรวมถึงเนคไทนะที่อยู่ด้านหลังนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเล่มผ้านะครับให้เราเลือกสรรนะครับว่าจะหยิบเล่มผ้าแนวไหนเอามาใช้นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวเนคไทนะครับแล้วก็มีตัวอย่างของเสื้อแจ็คเก็ตที่เราสามารถดูตัวอย่างได้นะครับดูงานดูรายละเอียดต่างๆก่อนได้ครับผมชั้นนี้ก็น่าจะเป็นชั้นที่เอาไว้เลือกผ้าและอันนี้ก็จะเป็นผ้าต่างๆที่พิงกี้มีนะครับไม่ว่าจะเป็นของเขาเองนะครับก็จะมีอยู่ใน book อันนี้นะครับอยู่ในกล่องนี้นะครับแล้วก็จะมี Drago Fesco ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของร้านตัดสูทชั้นนำในประเทศไทย ด้านหลังก็จะเป็นตัวอย่างครับ น่าจะเป็น ready to wear แหละของร้าน Portrait of P นะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเสื้อเชิ้ตต่างๆนะครับ มีให้เลือกสรรเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นส่วนโซนของคัตเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนมีชอล์กเอาไว้ขีดนะครับคัตเตอร์ก็จะทำบนโต๊ะนี้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาพักรอตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ฮะนี่คือร้าน Portrait of P แต่ว่าเดี๋ยวเรารอเจอพี่วินครับ เรามาถามกันดีกว่าว่าร้านนี้แตกต่างไงกับร้านพิงกี้ข้างล่าง แล้วก็ร้านภูวินข้างล่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับคร่าวๆน่าจะคุณภาพสูงกว่าแน่ๆ เดี๋ยวรอเจอพี่วินกันครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่วินครับ พี่วินเจ้าของร้านนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วินเป็นเจ้าของร้านตั้งแต่พิงกี้ปวินแล้วก็ที่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่นี่เป็นร้านที่สามแล้วครับ อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันแตกต่างกับอีกสองร้านยังไงพี่
จริงๆคือถามว่าแตกต่างไหมจริงๆก็คือแทนในแง่ของคนดูแลช่างหรือผ้าอะไรทุกอย่างคือไม่ได้แตกต่างแต่ว่ามันแตกต่างคือว่าคือความ personalize ความ private แล้วก็คือความที่ว่าเรามี ready to wear เรามี accessory ที่ที่เราขายด้วยอะไรเงี้ยที่นี่เราจะ customize มากกว่า option ที่ที่เรา provide ในเนี้ยเรารู้สึกว่าเราพยายามเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้ให้ลูกค้าเลย
แปลว่ามาที่นี่ไม่จำเป็นที่ต้องต้องตัดสูทอย่างเดียวใช่ไหมพี่คือตัดอะไรก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือที่นี่เราก็มี accessory ของของผู้ชาย เรามีอ่าโซนที่เป็น ready to wear
ก็จะมีแบบอย่างกางเกง
ใช่ครับ
แนวนี้เนาะ
มีเสื้อเชิ้ตที่เป็น ready to wear ด้วย เสื้อเชิ้ตเราก็คืออ่ะลินินที่เราเลือกมาแล้ว ทุกอย่างก็คือเป็น handmade
เน้น craftsmanship ที่ดีขึ้น
หรือแม้กระทั่งแบบอ่ะอย่างเช่นไม้แขวนของของสูทอย่างเงี้ยครับ ไม้แขวนของสูทที่ลูกค้าเวลาตัดสูทอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันคือดีที่สุดแล้ว ก็คือเป็นไม้ชิ้นหนึ่งไม่มีเสี้ยนที่ตรงนี้เป็น velvet ไม่ทำให้ผ้าเป็นรอย
อืม
มีที่ล็อกกางเกงอันนี้ก็คือแบบเราเรารู้สึกว่าเอ้ยเราพยายามใส่สิ่งที่ดีที่สุด
ซึ่งในอนาคตก็จะมีสูท ready to wear ด้วยไหมพี่
ทำเป็น step ไป ก็คืออ่ามีเสื้อ มีกางเกง มี accessory มีซาฟารีก็จะเริ่มสูทที่เป็นแบบเป็น basic อย่างเช่นแบบดำกรมเทา
เพื่อให้ลูกค้าได้ get feel ก่อนว่า feeling เป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตะกี้ได้ลองซาฟารีแล้วอย่าง
ครับ
อย่างดีอย่างงาม
ทุกอย่างก็คือพยายามทำใส่ที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งก็คือผ้าดีตัว button ตอนนี้อันนี้เป็นเปลือกหอย แต่ว่าความหนาของเปลือกหอยมันคือแบบ selected แล้วว่าไม่ใช่ว่าแบบโดนหล่นแล้วแตกหรือว่า
นี่น่าจะสามมิลได้ไหมพี่
ใช่ครับ อันนี้คืออย่างแล้วก็คือพวกรังดุมก็คือเป็นรังดุมจริงหมดเลย
ทีนี้มาที่นี่ครับ มีเหมือนผมเห็นแอบเห็นแบบมีกล่องพิเศษนู่นนั่นนี่ครับ มันมันมันยังไงเหรอครับพี่
เพราะกล่องพวกนี้ก็คือเป็น selection ของกระดุม อันนี้ที่โชว์ก็คือเป็นเป็นเขา ห้องนี้ก็จะเป็นกระดุมที่เป็นไม้ เพราะทุกอย่างของเรามันคือ in house ใช่ไหมครับ คือถ้าสมมติว่าลูกค้า สมมติว่าอ่ะมาเลือก Safari ของเรา
ครับ
มาเลือก blazer ของเรา แล้วบอกว่าเฮ้ยวินคือผมไม่อยากได้กระดุมเนี้ย
ครับ
แต่ผมอยากได้กระดุมอันอื่น ก็เปลี่ยนได้
ก็สามารถเลือกได้หมดเลย
ก็รอ ยี่สิบ นาทีเราเปลี่ยนกระดุมให้
ว้าว ก็คือ ready to wear สมมุติว่าที่นี่มีขายในในอนาคต ก็คือผมไม่อยากได้กระดุมเม็ดนี้
ใช่
เปลี่ยนได้ทันที
ใช่ก็เปลี่ยนได้ทันทีเลยแม้กระทั่งจริง ๆ คือได้ ถึงแม้มันจะเป็น ready to wear แต่ว่าคือมันมันปรับได้
customize ได้หมด
ใช่ ลูกค้าบอกว่า เฮ้ยวินคืออยากเอาแขนขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ปรับได้ คือเราจะเป็น ready to wear ที่แบบ tailor คือเราจะเผื่อผ้าไว้ ลูกค้าสามารถที่จะขยายแล้วเข้าได้
ก็จะมีความแตกต่างจากอ่า ready to wear ที่อื่นแน่ๆ เพราะว่าที่นี่สามารถปรับได้เลย
หรือว่าแม้กระทั่งไอ้เช่นกางเกงกางเกงขาสั้นที่เป็น ready to wear เนี่ย คือลูกค้าก็เนี่ย มันก็มี space ที่ที่เราเผื่ออยู่เกือบประมาณ สอง นิ้ว
โอ้โห
ก็สามารถที่จะ
ตรงนี้สามารถแคบเข้าหรือขยายออกได้อีก
ใช่ครับ
มีอะไรอีกครับที่เด็ด ๆ ครับพี่พี่วินที่นี่
ก็คือที่วินชอบคือห้องลองตัววินเพราะว่ามันมันมันก็ทำให้ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยอยู่เป็นแบบ Kingsman กดลิฟต์ลงไปได้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเวอร์เวอร์สแกนมือ
อะไร ใช่สแกน
นอกเหนือจากนี้คือพี่วินเองก็จะมี accessory ที่เป็นแบรนด์นำเข้าจากอิตาลีเนาะ
ใช่ครับ ครับส่วนมากบางทีจะแบบเหมือนกับว่าถามว่าเอ๊ะเนคไทใส่อันไหนดี
นี่มันคือเยอะมากๆ
ใช่ครับก็เลือกไม่ถูกก็เลยเอามาหมด
หมายถึงพี่วินเลือกไม่ถูก กลายเป็นว่าปัญหาของลูกค้าแล้วเนี่ยให้เลือกเต็มไปหมดเลย
ครับ ที่วินว่าเป็น signature ของร้านวินเลยคือ bow tie คือ bow tie ของวินจะเป็นอันเนี้ยคือซาตินเป็นซาตินของอย่างดีเลยของฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งที่วินทำคือวินผูกไว้เลย คือ
อืม
วินว่าหลายคนประมาณผู้ชายประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผูกไม่เป็น หรือว่าถ้าสมมติว่าเกิดผูกเป็น แต่ไม่ใช่ทุกครั้งว่ามันจะสวย คือเวลาเราไปออกงานก็คือเราแค่ล็อกไว้ แต่ว่ามันจะดูเหมือนกับว่าเราผูกเองเปียะเลย
อ
แล้วราคาถ้าเทียบกับของแบรนด์หรือในห้างคือคนละเรื่องเลย
ื ม มีอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่วินช่วยแนะนำคนดูดีกว่า
ครับ
ตะกี้เรามีคุยกันเบาๆเรื่องเกี่ยวกับแบบ unconstruction jacket มันมีหลายๆคนที่แบบกลัวเรื่องการตัดสูทอ่ะ อันนี้มันอาจจะช่วยทำให้แบบ break in ได้ง่ายขึ้นไหมพี่
ถ้าเป็นลินินที่มันมีมีน้ำหนักมี structure ของมันอยู่แล้วอย่าง Irish linen เนี่ยคือแทบจะไม่ต้องอะไรเลย
อืม
จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่หางม้าด้วยก็ได้ คือการที่บางทีการที่ใส่หางม้ายิ่งทำให้สูทตัวนี้ยิ่งหนักไปอีกเพราะด้วยความที่ว่ามี structure ของมันอยู่แล้ว มันทำให้มันทิ้งดี แล้วก็ความถ่ายเทยิ่งถ่ายเทดีด้วย ยิ่งเราใส่มันก็จะ break เข้ากับตัวเรามากขึ้น มันมันไม่ใช่ว่าต้องรอให้หางม้า break อันนี้ก็คือตัวผ้าที่ break เลย แล้วยิ่งเราใส่มันจะ drape เข้ากับตัวเรามากขึ้น
ซึ่งหาร้าน tailor ที่สามารถตัดแบบ unconstruction สวยๆอะยากมากๆ
ความยากก็คือว่าทำยังไงให้มันดูเรียบร้อย ยิ่งคือไม่มีไม่มีซับในไม่มีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือเนี่ยทุกอย่างมันจะเห็นหมดเลย
มันบดบังความผิดพลาดไม่ได้
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันต้องออกมาเป๊ะสุดๆ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่สวยมากๆ
อันนี้วินก็ซ่อนกระเป๋าข้างในเผื่อ
เผื่อซ่อนอะไรครับพี่
ซ่อนตังค์ไม่ให้ภรรยาเห็น
<laughs> อีกอันหนึ่งครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆ ซึ่งผมคิดว่าพี่วินอยากจะนำเสนออันนึง เดี๋ยวผมไปหยิบมาอ่ะ
ครับ
เด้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 น่าจะเป็นชุดทั้งชุดใช่ไหมครับ
อันนี้ของของลูกอะครับ ก็คืออาทิตย์หนึ่งมันจะตัดให้ลูกแบบอาทิตย์ละตัว
ว้าว
แล้วก็เหมือนกับว่าก็ทำเป็นทำเป็นคอลเลกชันของเขา อันนี้คือตอนที่เขาประมาณขวบกว่า มีคิดว่าสุดท้ายแล้วพอเขาโตอ่ะ มันก็เหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เขาเฮ้ยเขาเก็บเป็นที่ระลึกได้นะ คือถ้าเราดูแลมันดีอ่ะ คือเขาก็เอาสามารถเอาไปให้ลูกเขาใส่ได้ด้วย มันเป็นอะไรที่ pass on generation ได้อะ Portrait of P อ่ะวินมองว่าเป็นเป็นร้านที่กึ่งๆ เหมือนกับว่าแนะนำกันมาวินวินมองว่ามันคือ word of mouth ด้วยความที่ว่า วินดูแลเองด้วย
ครับ
แล้วคือโอเคอาจจะมีลูกน้องช่วยด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าลูกค้าเข้ามาทีเดียวเลยเราอาจจะเซิร์ฟไม่ได้ แต่ว่าพอเป็นอ่า word of mouth แล้วก็ลูกค้าที่แบบแนะนำกันมาเป็น appointment only อย่างเงี้ยวินว่ามันก็จะเป็นความที่แบบ personalize แล้วก็เป็นความที่คือ private จริง ๆ เลย ถามว่าเข้าทางไหนได้ก็คือหนึ่งคือลูกค้าที่เคยมาร้านเราอยู่แล้วก็จะรู้ว่าเอออยู่ข้างบนร้านประวิน มีบางทีลูกค้าแบบเหมือนมาจาก Instagram วินก็จะบอกเขาว่าอ่ะโอเค จะขึ้นฝั่งข้างๆลาโมนิต้าเป็นบันไดขึ้นมาก็ได้
วันนี้ต้องขอบคุณพี่วินมากเลยครับที่โชว์ร้านให้รู้จักเนาะใครอยากจะมาร้าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
Portrait of P ก็ติดต่อผ่านทาง Instagram แล้วก็มือถือแล้วกันเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ฝากกด subscribe ไว้นะครับเผื่อคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ